สวัสดีค่ะ ยิน WegoVegan ค่ะ วันนี้เราจะมากินแซลมอนเจกันค่ะ แซลมอนเจจริงๆค่ะทุกคนสีเหมือนมากๆ แล้วก็น่ากินมากๆด้วยนะคะ เราจะมาหั่นกินเฉยๆก็กระไรอยู่นะคะ ได้แซลมอนเจมาทั้งทีเราก็จะมาทำแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีกันดีกว่าค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะ อยากกินกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปทำกันเลย เริ่มจากทำน้ำดองกันก่อนนะคะ เราก็จะผสมโชยุ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ได้ความหวานจากน้ำตาลกรวด เราก็จะใส่แอปเปิลเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหวานแบบธรรมชาติ จากนั้นก็เพิ่มความหอมด้วยขิง พริกชี้ฟ้าแดง พริกชี้ฟ้าเขียว แล้วก็สาหร่ายคอมบุค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปต้มให้เดือดนะคะ แล้วก็เคี่ยวเขาต่อสักครู่ค่ะ นำมากรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ พักน้ำไว้ให้เย็นก่อนค่ะ เมื่อเย็นได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำมันงาลงไปค่ะ เท่านี้น้ำดองของเราก็พร้อมที่จะนำไปดองแล้วนะคะ ส่วนแซลมอนเราสามารถทานได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องไปปรุงให้สุกค่ะ นำมาสไลด์เป็นชิ้นพอดีคำ แล้วก็จัดเรียงลงในกล่องสำหรับดองค่ะ ใส่แซลมอนลงไป ใส่เลมอนลงไปด้วยนะคะ ดูน่ารับประทานแล้วก็เพิ่มกลิ่นแล้วก็รสชาติที่ดีด้วยนะคะ โรยพริกชี้ฟ้าเขียวแล้วก็พริกขี้หนูแดงลงไปค่ะ จากนั้นก็ราดด้วยน้ำดองที่เราเตรียมไว้ลงไปให้ท่วมชิ้นแซลมอนเลยนะคะ ปิดฝาแล้วก็นำเข้าตู้เย็นอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงค่ะ หรือจะดองข้ามคืนกันเลยก็ได้นะคะ มันก็จะยิ่งเข้าเนื้อค่ะ แซลมอนเจเนี่ยทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็จะเข้ากันมากๆนะคะ วิธีทำไม่ยากค่ะ แล้วก็โขลกรากผักชีให้ละเอียด แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูค่ะ ใส่เกลือลงไปโขลกพอหยาบๆก็พอนะคะ จะได้ไม่เผ็ดมาก ปรุงรสง่ายๆด้วยน้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาว ผงซุปเห็ดหอมนิดหน่อย แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ผสมให้เข้ากัน เท่านี้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อ่ะ เราไปเสิร์ฟกันเลยนะคะนำแซลมอนดองของเราออกมาจากตู้เย็นค่ะ จากนั้นก็จัดเสิร์ฟได้เลย โรยด้วยงาขาวคั่วบด แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของเราค่ะ น่ารับประทานมากๆค่ะ สามารถรับประทานคู่กับสาหร่ายเกาหลีหรือข้าวญี่ปุ่นนะคะ หรือพวกผักสดก็เข้ากันดีค่ะ เมนูนี้ยินว่าแค่ชื่อก็น่ากินแล้วนะคะ ดูว้าวมากๆเลยค่ะ ใครจะคิดเนาะว่ามีแซลมอนเจด้วย เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่านะคะ ขออนุญาตทุกคนนะคะ อืม แซลมอนเจนี่เนื้อนุ่มมากๆค่ะ น้ำดองของเราก็มีรสเค็มหวานเบาๆ แล้วก็มีความหอมกลมกล่อมค่ะ ยิ่งจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย เด็ดมากๆค่ะ ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้ที่เรานำมาฝากกันนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ วันนี้ WegoVegan กินเจไปกับเราลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ บ๊ายบายค่ะ